โรงเรียนบ้านเกาะทองสม น้อมนำกระแสพระราชดำรัส พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราช บรมนาถบพิตร เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา มาเป็นหลักคิดในการดำเนินงาน โดยการบริหารจัดการศึกษาแบบมีส่วนร่วม โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนดำเนินงานภายใต้กิจกรรม FOURPLUS ซึ่งประกอบด้วยกิจกรรมหลัก 4 กิจกรรมคือ กิจกรรมที่ 1 การปลูกผักปลอดสารพิษและผักกางมุ้ง กิจกรรมที่ 2 การเลี้ยงปลาดุกในบ่อพลาสติก กิจกรรมที่ 3 การเลี้ยงไก่ไข่ กิจกรรมที่ 4 การเพาะเห็ด และกิจกรรมเสริม 2 กิจกรรม ที่ได้รับการสนับสนุนและความร่วมมือกับชุมชนคือ กิจกรรมโรงเรียนธนาคาร กิจกรรมการทำนาข้าวร่วมกับชุมชน โดยได้รับการสนับสนุนและความร่วมมือกับชุมชนและหน่วยงานอื่น ผลงานดีเด่น ปีการศึกษา 2555 รางวัลสถานศึกษาแบบอย่าง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการบริหารจัดการ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จากกระทรวงศึกษาธิการ ปีการศึกษา 2556 รางวัลโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชร จากกระทรวงสาธารณสุข ปีการศึกษา 2558 รางวัล MOE Award ระดับดีเด่น ประเภทสถานศึกษา สาขาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จากกระทรวงศึกษาธิการ ปีการศึกษา 2559 รางวัล MOE Award ระดับดีเด่น ประเภทสถานศึกษา สาขาเทิดทูนสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ จากกระทรวงศึกษาธิการ ปีการศึกษา 2560 รางวัล MOE Award ระดับดีเด่น ประเภทบุคคล สาขาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จากกระทรวงศึกษาธิการ ปีการศึกษา 2561 รางวัลสถานศึกษาต้นแบบ IQA Award ระดับยอดเยี่ยม ประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง จากสปท.ปีการศึกษา 2561 ได้รับการคัดเลือกเข้าร่วมโครงการ โรงเรียนคุณภาพประจำตำบล กระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนเป็นสถานที่ศึกษาดูงาน โรงเรียนสังกัดสปท.สังกัดสช.และหน่วยงานอื่น โรงเรียนเป็นสถานที่ฝึกประสบการณ์วิชาชีพ ของนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา และมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต โรงเรียนได้รับคัดเลือกเข้าร่วมโครงการ ส่งเสริมคุณภาพเครือข่ายนวัตกรรม1ช่วย3 เพื่อส่งเสริมการใช้นวัตกรรมคุณภาพของสถานศึกษาต้นแบบ รางวัล IQA Award ประจำปีการศึกษา 2561 ถึง 2562 ภายใต้โครงการส่งเสริมเครือข่ายนวัตกรรมคุณภาพสถานศึกษา ระหว่างปี 2564 ถึง 2566 ได้รับรางวัลรูปแบบการนิเทศภายในสถานศึกษา ที่ประสบผลสำเร็จเป็นแบบอย่างได้ รางวัลชนะเลิศระดับทอง ประจำปีการศึกษา 2564 รางวัลเหรียญทอง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา โรงเรียนที่ดำเนินจัดทำงานวิจัย ในประเด็นของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ที่ประสบผลสำเร็จเป็นแบบอย่างได้ ประจำปี 2564 รางวัลรองชนะเลิศอันดับ2แนวคิดออตตาวาในการพัฒนาผู้เรียนเพื่อการสร้างงานและคุณภาพชีวิตที่ดี การประกวดสื่อ วิดีทัศน์ นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ เพื่อนำมาตรฐานการศึกษาของชาติสู่การปฏิบัติ สื่อสร้างสรรค์ ปั้นอนาคตคนไทย 4.0 ประจำปี 2564 กระทรวงศึกษาธิการ โดยสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษา รางวัลสถานศึกษาพระราชทาน ระดับประถมศึกษาขนาดกลาง ปีการศึกษา 2564